โอ้โหสบายเลย
สวัสดีครับพบกับผมช่อง KBR Racing นะครับผมวันนี้ ก็ ปิดการขายนะครับผมก็ นะฮะยังไม่ได้ลงขายหรอกครับแต่ว่าพอดีลูกค้าโทรมาก็ว่ามีรถไหมก็สนใจส่งรูปส่งอะไรให้ดูก็มาลองมาดูก็ปิดการขายเลยนะครับผมก็ลดราคาประมาณนี้เนาะ มาดูรายละเอียดหน่อยครับขออนุญาตลูกค้าด้วยนะฮะตัวนี้นะฮะเป็น โตโยต้านะครับ Tiger นะครับผมเป็น Tiger ก็ปีใกล้ๆเป็นตัวที่จะก่อนที่จะเป็นอะไรนะวีโก้แล้วนะครับผมก็คันนี้ฮะ <coughs> ก็ปิดการขายแล้วนะครับผมขอบพระคุณเฮียด้วยนะฮะจาก ฉะเชิงเทรานะครับผมโอเคฉะเชิงเทราเนาะก็ รายละเอียดก็มีอ่ะถ่ายให้ดูนะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะฮะการที่จะซื้อรถผมนะครับก็ไม่ยากนะครับถ้าโทรมานะครับผมมีเบอร์โทรครับโทรมานะฮะก็ตัวนี้เป็น Toyota Tiger นะครับผมเครื่องเดิมนะครับเครื่องเกียร์ดีคัสซีสวยนะครับไม่ควันไม่ดันไม่ไอนะครับพวงมาลัย power เดิมโรงงานนะครับผม ทำสีใหม่ทั้งคันนะครับผมก็คันนี้เป็น จากลูกค้าก็เป็นสีเดิมโรงงานมาเลยนะครับเพิ่งมาทำสีผมสีเป็นเขาเรียกอะไรเป็นครั้งแรกนะครับผม เดี๋ยวจะ พูดเยอะหน่อยนะครับบางคนก็บอกว่าขี้โม้พูดเยอะนะครับก็ไม่ให้พูดเยอะได้ไงครับก็รายละเอียดมันเยอะครับนะจะขายจะของจะอะไรก็ต้องแบบนี้แหละครับก็ รีวิวไปทุกจุดเลยนะครับให้มันโอเคเลยนะครับผมนะชัดเจนกันทุกฝ่ายนะครับ โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับToyota Tiger นะครับรอบคันนะครับคันนี้ จดทะเบียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเสริมแหนบแล้วก็ติดตั้งดั้มแล้วก็ ล้อยางกระทะสี โอนเรียบร้อยเลยนะครับผมก็คันนี้รถนะฮะเราขายตามสภาพนะครับผมรถก็ตามสภาพอยู่แล้วนะครับ ตามสภาพก็รถมันมายังไงก็ ปล่อยไปตามนั้นเลยนะครับเราก็ติดดั้มติดอะไรแล้วก็ขายเนาะ ราคาถูกเนาะโอเคอ่ะมาดูตัวรถก่อนนะครับผมก็ไม่มีอะไรฮะสีทำมาใหม่นะครับผมประตูนิ่มๆนะครับภายในนะครับ ภายในก็ประมาณนี้นะฮะ นะครับผม นะ ก็ภายในสวยไม่สวยก็แล้วแต่การใช้งานนะครับรถมันอายุราวประมาณขนาดนี้นะฮะตามสภาพอยู่แล้วครับ นะเราเน้นเครื่องเกียร์ช่วงล่างพอนะครับผม นะครับเดี๋ยว นะฮะ ดูข้างหลังนะครับ นี่นะฮะ เพิ่งมาทำสีครั้งแรกนะครับ ตะเข็บนะครับ นะครับ รถผมนะครับอยากดูอะไรรูดดูให้หมดเลยนะครับนะ ผมคัดรถมานะฮะก็คัดรถสวยมาด้วยนะครับเพราะว่า สภาพบางทีมันอาจจะได้มาตามสภาพแต่ว่าเราเน้นเครื่องเกียร์คัสซีแล้วก็เน้น body แบบผมชอบ body บางๆเดิมๆเนาะนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ นะ รถสวยอ่ะมันขายง่ายครับผมซื้อมา ทำนะครับขายไม่ได้ผมก็ไว้ใช้ได้เพราะว่ารถมันสวยอ่ะนะครับนะเก็บไว้เองก็ไม่มีปัญหานะครับ ขายได้ก็ขายนะครับ นะครับลงเล่มทะเบียนเรียบร้อยนะครับผมจะให้ดูนะฮะแล้วน้ำหนักรถของผมนะครับที่ลงนะฮะนะไม่เกินแน่นอนนะครับผม นะ ก็จะมี ดัดแปลงนะครับผม มีดัดแปลงระบบรองรับน้ำหนักและช่วงล่างดัดแปลงระบบ เสริมแนวกระทะบรรทุก สามารถยกดั้มได้เปลี่ยนล้อและขนาดยางนะครับผม แล้วก็ ขอปิดชื่อลูกค้าไว้หน่อยนะฮะ ก็ อะไรอะแจ้งใช้รถเปลี่ยนสีเดิมเป็นกระบะบรรทุกอะไรเงี้ยนะฮะก็ ประมาณนี้นะครับ เครื่องนะครับ นิ่มนะครับ นะครับการเชื่อมนะครับ เชื่อมเต็มนะครับแน่น นะครับ เชื่อมเต็มเชื่อมแน่นหมดทุกจุดนะครับดูการเชื่อมนะครับ นะ งานของผมไม่ต้องใช้สีโป๊นะครับ ไม่ถนัดโป๊ครับถนัดเชื่อมครับ ก็ ใครเห็นนะฮะที่ไหนก็ดูผลงานผมได้เลยนะครับผมขออนุญาตเจ้าของรถก็เดินดูได้เลยนะครับว่างานของผมเป็นยังไงบ้างนะครับเชื่อมดีไหมนะครับนะ ก็ดูเอาเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาลองเทสกันนะครับ ก็รอลูกค้ามาเทสนะครับ กระทะเป็นกระทะใหม่นะครับเป็นกระทะใหม่เป็นยาง XCD นะครับเป็นยาง XCD มิชลินนะครับ นะ ไม่มีอะไรมากครับ ระบบปั้มไฟฟ้านะครับ ประตูฝั่งนี้นิ่ม นิ่มมาก นะครับ เบาๆนะครับ มันไม่ได้เปิดประตูไงลมมันดัน นะครับ ภายในก็เห็นกันก็ นะครับ เดี๋ยวยกดั้มก่อน ยกดั้มเรียบร้อยนะครับ ดูสีหลังหัวเก๋งนะครับ เฟรมไม่ให้ดูครับสูตรใครสูตรมันครับ รู้ว่าอยากดูเฟรมกันนะครับเฟรมของผมนี่5 ตันนะครับนะ คำนวณเองออกแบบเองนะครับ ไม่ต้องดูนะครับ เราได้เสริมแหนบนะครับ เสริมแหนบให้แล้วนะครับ นี่ นะครับ ลื่นๆนะครับ กระบะผมนะครับเปิดได้นะฮะ3 ด้าน โอเคเดี๋ยวจะมาลองกันนะครับรอลูกค้ามานะครับผม
ทดสอบให้ลูกค้าดูเลยนะครับผมก่อนซื้อ ตอนแรกลูกค้าจะไม่ทดสอบนะครับแต่ว่าเราก่อนซื้อยังไงต้องทดสอบต้องลองต้องเทสต้องดูให้ชัวร์นะครับ นะ ก็ก่อนซื้อนะครับทุกคนนะฮะทุกท่านนะฮะจะต้องทดสอบดูครับผม ไม่โหดห้ามซื้อนะครับ ต้องทดสอบโหดๆนะครับใส่เต็มๆนะครับ ยกไม่ขึ้นไม่โหดไม่ดีห้ามซื้อครับ ออกตัวสบายมากครับผมก็เครื่องดีนะครับ เครื่องดีออกตัวสบายเลยครับผม คันนี้ไม่มีเกียร์สโลว์นะครับเป็นรถเดิมๆเลยนะครับ
เดี๋ยวดั้มตรงไหนดั้มตรงนี้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม
น่าจะตรงนี้แหละ
พอดีเพื่อนเขาส่งไอ้ในคลิปวันนั้นที่ลองไอ้บิ๊กเอ็มคันนั้นน่ะ
ครับ
ไอ้ฟอนเทียหรืออะไรดำๆอ่ะ
ฟอนเทีย ไม่ใช่ฟอนเทีย
ฟอนเทียมั้งเขาส่งให้ดูก็เลยโทรคุยเขาดูว่ามีไหม
นี่ ครับ
ที่ผมไปดูแถวแถวจันทร์นะต่อหลายวันกว่าจะได้ อันนี้ไม่ต้องเพลาลอยก็ไหวนะ
ถ้าวิ่งทางเรียบไม่ต้องเพลาลอยก็ได้ครับ
ทางเรียบไม่ ได้ไปโฉบใส่ขนาดนี้หรอก
จมอะ ดินทั้งหมดเลย
โอ้สบายเลย